สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หญิงจะมาสอนทำอิตาเลี่ยนโซดาแบบง่ายๆนะคะ หญิงจะใช้น้ำผลไม้ที่ลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็เทลงไปในแก้วได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จากนั้นก็ไปตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ตามด้วยโซดานะคะ เทราดลงไปเลย เทขึ้นมาจนเต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเรามีท็อปปิ้งอะไรที่สีใกล้เคียงกับน้ำผลไม้ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลย หรือถ้าไม่มีก็ถามลูกค้าก่อนว่าจะใส่ไหม เสร็จแล้วค่ะ